ยา
เส้นหมี่ค่ะ
ไม่มีโซซ่า
ใส่ไปเลย มีอีกอยู่เยอะอยู่
ยังไม่กินหวาน
ใส่มันไม่ต้องกลัวหมดเยอะ <laughs> น้ำตาล
ใส่ก่อน
ตามมาปรุงเองหรือให้อดปรุงให้
อันนี้เส้นเล็ก
อ่า อันนี้เส้นเล็ก
ได้ของตา
อืมอยู่นู่น
น้ำตา
<laughs> เอาก่อนตาเลย ไม่ให้ตาก่อนเลยดิ
ใส่ไปเลยน้ำตาลมีอยู่เดี๋ยวเอาเอามาใส่ให้อีก
เอาเนี่ยใส่ให้เจ้า
ใส่ให้ตานิดหนึ่งตาว่า
อีกก็ชอบซีจู
เดี๋ยวอาก็ชอบกินแบบ
ชอบกินเปรี้ยว
ปรุงเปรี้ยว เปรี้ยวกับเค็ม แล้วก็เผ็ด
อันนี้ของ
มาปรุงเอาเก้า
อันนี้ของตา
เอาของตา
ตาของตา
ไป
โอ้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 
ใจเอาก่อน
มามามานี่ก่อนมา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 เออ
ใจก่อนไป นี่ของลุงก็ใส่น้ำตาลใส่ น้ำปลาชูรสนี่แหละเดี๋ยวพริก
ยกเออนั่นแหละ
นี่พริกป่นก็มี
พริกพริกพริกป่นก็มี อ้าวเปิดฝาไปเลย ใส่เลยพริกป่น
ตาของตาพริกเผาบอก
เอาผักไหมคะ
เอาให้ตา
นี่ให้ตาวางนั่นแหละ
เป็นมะระ
ไหนของตา
นี่
โอ้ตากินเผ็ดเหรอหนู
จ้า
ตากิน <laughs> ตาตักไปเลยตากินได้
อ๋อ
ลอง
เอาหยิบมาหยิบหยิบมานี่ให้ตาเลย เอาอีกหยิบอีกมาละ
เหลือที่ลืมใส่
นี่ไปใส่ไปเลยนะน้ำตาลเอาไหม
เออ
นั่นแหละ
แขนเสื้อหนู จุ่มน้ำพริกเลยตะกี้
<laughs> ระวัง <laughs>
ได้หรอ
มันก็เป็น
ตาน้ำตาลไหมตาน่ะ
ตาไม่เอาตาไม่กิน
ไม่เอา ก็ไม่เอา
ตาไม่กินน้ำตาลเมื่อวานได้กินขนมเยอะไหม
ได้นิดเดียว
ได้นิดเดียว
จักรยานได้ ทุกคนเลยบอก
ไม่
จกฉลาก
เขา ใช่เขาจับฉลาก
อ๋อ